อวสานการแต่งภาพแบบเดิมๆ เริ่มใช้ AI วันนี้ชีวิตดีแน่นอน
ว่าคุณไม่ต้องเสียเวลาแต่งหน้า ไม่ต้องเสียเวลาแต่งตัว ไม่ต้องมีความรู้เทคนิคใดๆในการแต่งรูป แค่รู้ความต้องการของคุณแล้วพิมพ์ลงไปใน AI คุณก็ได้รูปที่คุณต้องการ
และภาพทั้งหมดที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้
เจก็ให้ AI สร้างจากภาพนิ่งภาพนี้ แล้วก็กลายมาเป็นหลากหลายสไตล์แบบที่คุณเห็น ใครอยากทำแบบนี้ตามเจมาเลย ขั้นตอนแรกให้คุณเข้าไปที่ Google แล้วไปพิมพ์คำว่า Gemini พิมพ์ตามเจเลยค่ะ จากนั้นกดเข้าไปในเว็บไซต์ทำตามเจเลยนะ เมื่อมาถึงหน้านี้ให้เลือกคำว่าแก้ไขภาพด้วย Nano Banana เลือกเพิ่มรูปภาพของเราเข้าไป ตรงช่องอธิบายวิดีโอให้เราพิมพ์คำสั่งเข้าไปสั่ง AI ว่าเราต้องการรูปภาพแบบไหนกำหนดได้เลย การแต่งหน้าทรงผม รองเท้า เครื่องแต่งกายต่างๆ และขนาดของภาพเราสามารถกำหนดได้ แม้กระทั่งมุมกล้อง เราอยากได้ซูมเข้าใกล้หรือว่าอยู่ไกลหรือว่าเป็นมุมแบบไหนกำหนดได้ทั้งหมดมันเจ๋งว้าวมากทุกคน ใครถนัดภาษาอังกฤษพิมพ์ภาษาอังกฤษใครถนัดภาษาไทยพิมพ์ภาษาไทยง่ายๆเข้าไปได้เลยมันเข้าใจมันรู้เรื่องไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลว่าหุยฉันไม่เก่งภาษาอังกฤษจะใช้ AI ได้ไหมใช้ได้ค่ะ confirm การันตีนั่งยันยืนยันนอนยันอย่าลืมบอก AI ด้วยนะว่าให้มันล็อกลักษณะรูปหน้าตามที่เราแนบภาพเข้าไปพิมพ์แจกแจงแถลงไขเสร็จเรียบร้อยกดลูกศรด้านล่างขวามือ เพื่อส่งคำสั่งไปให้ AI สร้างรูปภาพ ส่วนใครที่ไม่รู้คิดไม่ออกไม่รู้จะบอก AI ยังไง Copy prompt ในคอมเมนต์ของเจแล้วไปวางแนบรูปภาพของคุณเข้าไปได้เลย ง่ายๆ แบบนี้ดีไหมคะ ใครทำได้แบบไหนชอบไม่ชอบยังไงคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตาม JJ Easy AI สอนใช้ AI สไตล์บ้านๆแต่ช่วยงานคุณได้จริง